เรื่องเล่านิทานธรรมะ ตอนที่ 38 ถึง 46 ตอน นางโสนาเถรี พหุปุตติกาเถรี นางโสนาเป็นธิดาในตระกูลเศรษฐี ในกรุงสาวัตถี เมื่อเติบโตก็ได้แต่งงานกับชายหนุ่มในตระกูลเศรษฐีทัดเทียมกัน นางมีบุตรชาย10 คน จึงได้รับสมญาว่า พาหุปุตติกา ผู้มีลูกชายมาก ต่อมาสามีของนางสิ้นชีวิต นางแจกสมบัติให้บุตรทั้ง10 คนไป นางจึงยากจนลง และบรรดาบุตรชายและบุตรสะใภ้ก็ไม่เลี้ยงดู และไม่แสดงความเคารพนับถือ นางจึงออกบวชในสำนักของพระพุทธองค์ นางบวชเมื่อมีอายุมาก นางจึงต้องรับใช้ภิกษุณีที่อายุน้อยกว่า แต่แก่อาวุโสมากกว่า นางโสนาเถรีถึงมีอายุมากก็มิย่อท้อฝึก ปฏิบัติธรรม จนได้บรรลุอรหัตผล นางโสนาเถรีเห็นว่าถ้าปล่อยให้ภิกษุณีที่อายุน้อยกว่า แสดงกิริยาไม่สมควร เช่นใช้ให้นางทำงานต่างๆ และคอยจับผิดนาง ซึ่งบรรลุอรหัตผล ก็จะเป็นบาปมัวหมองแก่ภิกษุณีอายุน้อยเหล่านั้น นางโสนาเถรีจึงแสดงปาฏิหาริย์เอาน้ำใส่เหยือกแล้วทำให้เดือดด้วยอิทธิฤทธิ์ ภิกษุณีผู้อ่อนวัยกว่าทั้งหลายจึงทราบว่านางบรรลุอรหัตผล จึงพากันมาขอขมาบาป ตอน นางกุณฑรเกสีเถรี ในสมัยนั้นมีธิดาเศรษฐีในกรุงราชคฤห์เป็นที่รักสนิทเสน่หาของบิดามารดามาก เศรษฐีสร้างปราสาท7 ชั้นให้นางอยู่ วันหนึ่ง มีการแห่นักโทษประหารผ่านปราสาทธิดาเศรษฐี มองลงไปเห็นโจรหนุ่มหน้าตางดงาม มองลงไปเห็นโจรหนุ่มหน้าตางดงาม ก็มีความหลงรัก เศรษฐีบิดาจึงต้องนำเงินสินบนผู้คุม ให้หาคนมาประหารชีวิตแทน แล้วนำโจรมาอยู่กับบุตรสาว โจรนั้นมิได้มีจิตรักใคร่ธิดา เศรษฐีจึงคิดหาอุบาย พา โจรนั้น มิได้มีจิตรักใคร่ธิดาเศรษฐี จึงคิดหาอุบายพาภรรยาไปฆ่าเพื่อเอาเครื่องประดับ จึงชวนนางไปแก้บนเทวดาที่บนเขา และให้นางแต่งตัวให้สวยงาม ด้วยเครื่องประดับและจัด เครื่องพลีกรรม ธิดา เศรษฐี หลงเชื่อจึงจัดทำพิธีพลีกรรม นำสิ่งของไปที่ภูเขา โจรให้บ่าวไพร่คอยอยู่ที่เชิงเขา โดยโจรพาธิดาเศรษฐีขึ้นไปบนเขาเพียงสองต่อสอง เมื่อขึ้นเขาไปแล้ว โจรจึงให้นางถอดเครื่องประดับ อันมีค่า แล้วจะจับนางโยนลงเขา ธิดาเศรษฐี อ้อนวอน ขอเวลาร่ายรำถวายเทวดาก่อนตาย พอโจรเผลอนางก็ผลักโจร ตกภูเขาไป ด้วยความเสียใจ นางจึงไม่กลับปราสาท แต่ไปบวชเป็นนักบวช ปริพาชก นอกพุทธศาสนา นางชอบทักทายสนทนาธรรมกับบุคคลต่างๆ โดยจะปักกิ่งหว้า บนกองทราย ผู้ที่จะตอบกับนาง จะมาดึงกิ่งหว้านี้ออก แต่นางก็สามารถโต้ตอบธรรมะ กับบุคคลต่างๆ ได้ชนะ นางก็เดินทางไปเรื่อย จนวันหนึ่ง มาถึงกรุงสาวัตถี และเมื่อได้โต้ตอบกับพระเถระ ในพุทธศาสนา นางเกิดศรัทธาขอบวช ในพุทธศาสนา และบรรลุมรรคผล ถึงขั้นอรหัตตผล เนื่องจากมีผมหยิก จึงได้ชื่อว่า กุณฑลเกสี ตอน นางกีสาโคตมี ในสมัยนั้น เศรษฐีในกรุงสาวัตถี ผู้หนึ่ง มีเงินทองอยู่40 โกฏิ วันหนึ่ง เงินทอง40 โกฏินั้นกลายเป็นก้อนถ่านไปหมด เศรษฐีเสียใจ เศร้าโศกมาก เพื่อนคนหนึ่งจึงแนะนำว่า ขอให้ท่านนำเงินทองที่เป็นของท่านนี้ไปนั่งขาย ถ้าใครมาทักว่า คนอื่นเขาขายผ้า ขายน้ำมัน ขายน้ำผึ้ง ท่านมานั่งขายถ่าน ขอให้ตอบว่า เราจักไม่ขายให้ท่าน ถ้าใครมาทักว่า คนอื่นขายผ้า ขายน้ำมัน ขายน้ำผึ้ง ท่านมานั่งขายเงินทอง ขอให้ท่าน ให้ผู้นั้นหยิบถ่านส่งมาที่มือ ถ่านนั้นจะกลายเป็นเงินทอง ให้ท่านนำผู้นั้นมาเป็นบุตรธิดาในเรือน เศรษฐีจึงทำตาม ผู้คนเดินผ่านไปมาก็ล้วนแต่ทักว่าขายถ่าน จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเด็กรุ่นสาวธิดาของตระกูลเก่า แก่แต่ยากจนชื่อ กีสาโคตมี เพราะนางมีรูปร่างบอบบาง นางกีสาโคตมีมาที่ตลาด เห็นเศรษฐีก็ทักว่า พ่อคนอื่นๆเขาขายผ้า ขายน้ำมัน ขายน้ำผึ้ง ทำไมพ่อมาขายเงินขายทอง เศรษฐีได้ฟังก็ดีใจ บอกให้นางหยิบเงินทองให้ นางก็หยิบถ่านนั้นขึ้นมา พอนางวางถ่านไว้ที่มือเศรษฐี ก็กลายเป็นเงินเป็นทอง เศรษฐีจึงขอให้นางกีสาโคตมีแต่งงานกับบุตรชายของเศรษฐี ต่อมา นางกีสาโคตมีตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายน่ารัก นางมีความรักใคร่ในบุตรชายมาก แต่บุตรชายโต เดินได้ ก็ล้มป่วยเป็นไข้ถึงแก่ความตาย นางกีสาโคตมียังไม่รู้จักความตาย ก็ไม่คิดว่าลูกของตนตายแล้ว ได้แต่อุ้มศพของลูกเดินไปที่ต่างๆ ให้ช่วยรักษา ชาวบ้านแนะนำให้ไป เฝ้าพระพุทธองค์ พระพุทธองค์จึงบอกกับนางว่า ให้หาเมล็ดพันธุ์ผักกาด1 กำมือ จากบ้านที่ไม่มีคนตายเลยมาแล้ว พระองค์จะรักษาให้ นางกีสาโคตมีก็อุ้มศพลูกไปขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดตามบ้านทั้งหลาย แต่ทุกบ้านก็เคยมีคนตายทั้งนั้น ไม่มีบ้านใดที่ยังไม่มีคนตาย นางกีสาโคตมีจึงได้คิดนำลูกไปเผาตามประเพณี แล้วเข้าไปขอบวชในพุทธศาสนา และศึกษาธรรมจนบรรลุมรรคผลถึงขั้นอรหัตตผล ตอน พระนางพิมพายโสธราเถรี พระนางพิมพายโสธราเถรี ถือกำเนิดในสกุลโกริยวงศ์ เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าสุปพุทธะ ครองเมืองเทวทหะ อยู่ด้านหนึ่งของแม่น้ำโรหิณี มเหสีชื่อพระนางอมิตา พระเจ้าสุปพุทธะ และพระนางอมิตามีโอรสธิดาสององค์ คือพระเทวทัต และพระนางพิมพายโสธรา ต่อมาพระนางพิมพายโสธรา ได้อภิเษกกับเจ้าชายสิทธัตถะ แห่งศากยวงศ์ พระนางมีโอรสชื่อพระราหุล เมื่อพระราหุลประสูติ เจ้าชายสิทธัตถะได้ออกบวชแสวงหาโมกขธรรม พระนางพิมพายโสธราก็เลี้ยงดูพระราหุล เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แล้ว ก็ได้เสด็จมาโปรดพระราชบิดาและพระญาติที่กรุงกบิลพัส พระราชบิดาได้บรรลุอรหัตตผล ก่อนสิ้นพระชนม์ ส่วนโอรสพระราหุล พระพุทธองค์ทรงบวช ให้เป็นสามเณรองค์แรกในพุทธศาสนา เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะสวรรคต และพระนางมหาประชาบดีบวชเป็นภิกษุณี พระนางพิมพายโสธราก็ออกบวชและศึกษาธรรม จนสำเร็จมรรคผลถึงขั้นอรหัตตผล พระนางได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะ ทางด้านการระลึกชาติก่อนได้ พระพิมพายโสธราพระเถรี นิพพานเมื่อมีชนมายุ 79 ปี ก่อนการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า2 ปี นางจุลสุภัทธา ในสมัยนั้น อนาถปิณฑิกเศรษฐี แห่งเมืองสาวัตถี มีเพื่อนสนิทชื่อ อุคะ เป็นเศรษฐีเมืองอุคนคร เพราะเมื่อยังหนุ่ม ทั้งสองเรียนศิลปวิชากับอาจารย์เดียวกัน ทั้งสองเคยสัญญากันว่า ถ้าทั้งสองมีบุตรธิดาก็จะให้แต่งงานกัน วันหนึ่ง อุคะเศรษฐีเดินทางมาค้าขายด้วยเกวียน 500 เล่ม มาที่กรุงสาวัตถี และมาที่พักเรือนของอนาปิณฑกเศรษฐี และมาพักที่เรือนของอนาปิณฑิกเศรษฐี อนาปิณฑิกเศรษฐีจึงให้บุตรสาว ชื่อนางจุลสุภัทธา ไปดูแลเลี้ยงดูอุคะเศรษฐีและบริวาร อุคะเศรษฐีมีความพอใจในความสามารถและจริตกิริยาของนางจุลสุภัทธา จึงนึกถึงสัญญาที่เคยทำกันเมื่อหนุ่ม จึงขอนางจุลสุภัทธาให้แต่งงานกับบุตรชายของตน และส่งนางจุลสุภัทธาไปสู่อุคนคร นางจุลสุภัทธานี้เคยมีหน้าที่ถวายอาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ทุกวัน และนางได้ปฏิบัติธรรมจนถึงขั้นโสดาบัน เมื่อนางไปอยู่อุคนคร อุคะเศรษฐีบิดาของสามีนับถือชีเปลือย ก็จะให้นางจุลสุภัทธายกมือไหว้สักการะชีเปลือย นางจุลสุภัทธา นางจุลสุภัทธาไม่ยอมทำตาม มารดาของสามีจึงถามนางว่า นางนับถือผู้ใด นางจุลสุภัทธาตอบว่า นางนับถือในพระพุทธองค์ เมื่อมารดาของสามีให้นางเล่าถึงคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ นางเกิดความเลื่อมใส จึงให้นางจุลสุภัทธานิมนต์พระพุทธองค์มาฉันอาหารและแสดงเทศนา เนื่องจากคนทางไกล นางจุลสุภัททาไม่สามารถมานิมนต์พระพุทธองค์ได้ นางจึงขึ้นไปบนปราสาทชั้นบน หันหน้าไปทางกรุงสาวัตถีที่พระพุทธองค์ประทับ แล้วอธิษฐานอัญเชิญพระพุทธองค์และคณะสงฆ์มาฉันอาหารเทศนาในวันรุ่งขึ้น พระพุทธองค์ได้ทราบด้วยพระญาณก็นำคณะสงฆ์เสด็จมายังอุคนคร ในวันรุ่งขึ้น พระพุทธองค์ได้แสดงพระเทศนาให้แก่อุคเศรษฐีและภรรยาทั้งสองมีความกระจ่างในธรรม บรรลุมรรคผลขั้นโสดาบัน ตอน นางปริพาชิกาชื่อสุนทรี ในสมัยนั้นผู้คนมีความนับถือในพระพุทธองค์เป็นจำนวนมาก ทำให้กลุ่มเดียรถีย์นอกพุทธศาสนา ซึ่งเคยได้ลาภสักการะมาก ก็มีลาภสักการะน้อยลง จนเกือบไม่มีเลย พวกเดียรถีย์จึงคิดอุบายทำลายความเชื่อถือในพระพุทธองค์ โดยให้นางสุนทรีผู้มีรูปร่างงดงามทำท่าเดินทางไปเชตวันตอนเย็นในขณะที่มหาชนกลับจากเฝ้าพระพุทธองค์ และทำท่าเดินทางออกจากเชตวันในตอนเช้าขณะที่มหาชนเดินทางไปเฝ้าพระพุทธองค์ และเมื่อมีผู้ใดถามว่านางไปไหนมา นางก็ตอบว่านางไปปรนนิบัติพระพุทธองค์ นางทำอยู่เช่นนี้หลายวัน แล้ววันหนึ่ง พวกเดียรถีย์ได้จ้างนักเลงไปฆ่านางสุนทรี แล้วนำซากศพไปไว้ที่ใกล้พระคันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธองค์ แล้วทำเป็นทีว่าไปพบศพนางสุนทรีใกล้ที่ประทับของพระพุทธองค์ แล้วนำศพของนางสุนทรีไปในป่าช้าเพื่อให้มหาชนได้ทราบ พระราชาพระเจ้าปเสนทิโกศลจึงให้ราชบุรุษไปสืบความจริง ก็พบนักเลงที่ฆ่านางสุนทรี แล้ววิวาทกันจึงจับมาสอบถาม ได้ความว่า รับจ้างเดียรถีย์มาฆ่านาง ไปไว้ที่ใกล้คันธกุฎี พระราชาจึงลงโทษเดียรถีย์แล้วลาภสักการะก็ปรากฏแก่พระพุทธองค์มากยิ่งขึ้น ตอน นางกุมาริกากินไข่ไก่ ในสมัยนั้นที่หมู่บ้านปัณฑุระใกล้กับเมืองสาวัตถี มีชายคนหนึ่งเก็บไข่เต่าได้ เขานำไข่เต่านั้นให้แก่กุมาริกา บุตรสาว กุมาริกานั้นเมื่อได้กินไข่เต่าแล้ว ติดใจในรสไข่ มารดาจึงนำไข่ไก่มาให้ กุมาริกาก็กินไข่ไก่ทุกวัน และไปเก็บจากแม่ไก่ แม่ไก่มีความโกรธที่กุมาริกานำไข่ของตนไปทุกที จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ชาติหน้าจะเกิดเป็นยักษ์มากินบุตรของนางกุมาริกา แล้วแม่ไก่ตายไปเกิดเป็นแมวในบ้านนั้น ส่วนกุมาริกาเมื่อตายไปก็ไปเกิดเป็นแม่ไก่อยู่ในบ้านนั้นเช่นกัน ทุกครั้งที่แม่ไก่ตกไข่ แมวก็จะมากินทุกครั้ง แม่ไก่มีความพยาบาทอาฆาตแมว เมื่อตายก็ไปเกิดเป็นเสือเหลือง ส่วนแมวไปเกิดเป็นกวาง เสือเหลืองก็กินลูกกวาง ทั้งสองต่างผูกอาฆาตเคี่ยวกินลูกซึ่งกันและกันอีก500 ชาติ จนในชาติสุดท้าย นางหนึ่งเกิดเป็นยักษินี อีกนางหนึ่งเป็นกุลธิดาในเมืองสาวัตถี พระพุทธองค์จึงตรัสเทศนาสอนว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่มีเวร การจองเวรกันทำให้เกิดทุกข์ หญิงทั้งสองเกิดความสลดใจ จึงเลิกการจองเวรและปฏิบัติธรรม ตอน นางจิญจมาณวิกา ในสมัยนั้น ในกรุงสาวัตถี มีนักบวชหญิงนอกพุทธศาสนา นางหนึ่งชื่อ นางจิญจมาณวิกา นางมีรูปร่างหน้าตางดงาม ดุจเทพอัปสร บรรดาเดียรถีย์ นักบวชนอกพุทธศาสนา ที่มีความเดือดร้อนที่ลาภสักการะลดน้อยลง เพราะมหาชนพากันไปนิยมฟังเทศนาของพระพุทธองค์ จึงพากันไปหานางจิญจมาณวิกา ให้ไปแสดงกิริยาท่าทาง ให้เป็นที่มัวหมองแก่พระพุทธองค์ นางจิญจมาณวิการับช่วยเดียรถีย์เหล่านั้น นางจึงแสร้งทำท่าเดินทางไปเชตวันในตอนเช้า ขณะที่มหาชนเดินเข้าพระนคร และทำท่าเดินทางออกจากเชตวัน ในตอนเช้า ขณะที่มหาชนเดินไปเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อใครถามว่านางไปไหน นางก็ตอบว่าไปพบพระพุทธองค์ ไปอยู่กับพระพุทธองค์ และหลังจากนั้น 2-3 เดือน นางก็หาท่อนผ้ามาพันท้องให้เป็นท้องอ่อนๆ และพันให้ใหญ่ขึ้นตามกาลเวลา เมื่อถึงเดือนที่ 9 นางก็ใช้ท่อนไม้ผูกท้องคลุมไว้ แล้วเดินไปที่ธรรมสภา ขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงพระเทศนา นางก็ไปยืนหน้าพระพักตร์พระพุทธองค์ แล้วพูดว่า พระพุทธองค์ดีแต่สั่งสอนผู้อื่น แต่ลูกที่จะเกิดมาไม่ยอมดูแล พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า ความที่เจ้ากล่าวนี้จริงหรือไม่ เรากับเจ้าเท่านั้นย่อมรู้ ขณะนั้นอาสนะของพระสักกะเทวราชแข็งเป็นหิน พระสักกะเทวราชจึงทราบถึงเรื่องนี้ จึงแปลงกายมาเป็นหนูแทะเชือกที่พันท้องนางจิญจมาณวิกาอยู่ ท่อนไม้ก็หล่นลงมา มหาชนจึงโห่ร้องขับไล่ พอนางจิญจมาณวิกาก้าวเดินก็ถูกธรณีสูบลงไป ตอน พระอัญญาโกณฑัญญะ พระอัญญาโกณฑัญญะเกิดในสกุลพราหมณ์มหาศาล ในหมู่บ้านชื่อโกณวัตถุ อยู่ใกล้กับกรุงกบิลพัสดุ์ ได้ร่ำเรียนจบไตรเพท รู้ลักษณะมนต์หรือตำราทายลักษณะเป็นอย่างดี เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติ พระเจ้าสุทโธทนะได้ตรัสเชิญพราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญ 8 คนมาทำนายลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะ ขณะนั้นโกณฑัญญะมีอายุน้อยที่สุด พราหมณ์ 7 คนทำนายว่าถ้าเจ้าชายเป็นฆราวาสก็จะได้เป็นจักรพรรดิ และถ้าออกบวชก็จะตรัสรู้เป็นศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ มีโกณฑัญญะผู้เดียวที่ทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะออกบวชเป็นศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ โกณฑัญญะได้ติดตามข่าวคราวเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ ตลอดเวลา เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะออกบวช โกณฑัญญะได้ชวนพราหมณ์ผู้เป็นบุตรของพราหมณ์ที่ทำนายลักษณะครั้งนั้นและสิ้นชีวิตไปหมดแล้วจำนวน4 คน คือ ภัททิยะ วัปปะ มหานามะ และอัสสชิ รวมเป็นทั้งหมด5 คน ออกบวชตามเจ้าชายสิทธัตถะ และได้ติดตามอุปัฏฐากอยู่ถึง6 ปี เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเลิกบำเพ็ญทุกกรกิริยา พราหมณ์ทั้งห้าหรือเบญจวัคคีย์เข้าใจว่าพระพุทธองค์ท้อต่อการแสวงหาโมกขธรรม แล้วจึงหลบหลีกไป เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงนึกถึงเบญจวัคคีย์จึงเดินทางไปพบเบญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมื่อพระพุทธองค์แสดงปฐมเทศนาให้เบญจวัคคีย์นั้น โกณฑัญญะเป็นผู้เข้าใจในพระธรรมก่อนทุกคน พระพุทธองค์จึงเปล่งวาจา โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ ตั้งแต่นั้นมา พระโกณฑัญญะจึงมีชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะ อัญญาเท่ากับรู้ เบญจวัคคีย์จึงบวชในพุทธศาสนา โดยพระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้ จึงเรียกว่าเป็นเอหิภิกขุ เบญจวัคคีย์ได้แยกย้ายเดินทางไปเผยแผ่พระศาสนา พระอัญญาโกณฑัญญะได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า เป็นเอตทัคคะรัตตัญญู คือผู้รู้ราตรีนาน หรือผู้เก่าแก่ต่อมาพระอัญญาโกณฑัญญะได้ไปอยู่ป่าและนิพพานในป่านั้น